สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะมื้อนี้ก็จะมาตามหาแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ กับปู่ต้นจันนะคะ งวดก่อนนี่งวดสัถัดไปนั่นจันทร์ที่แล้วแอดมินมาขอวันจันทร์ก่อนนะคะ ได้ เจ็ดเจ็ดออกเจ็ดแปดเนาะนะคะ มาตามสูตรตามอิดพอหิ่งกันเลยเลยมาขอแนวทางลาวมื้อนี้เนาะนะคะท่านผู้ชมจุดธูปเกือบแตกสามตัวเนาะมื้อนั้นโอ้ยเจ็ดเจ็ดออกเจ็ดแปดปู งวดนี้ก็ขอตรงๆในไปยังบ่ได้มาขอด่วนล่ะนี่นะคะ แอดมินก็จะมาจุดธูปขอเพิ่นก่อน ขอตรงๆเหยียบไปเด้อปูเด้อวันที่แปด คันเพิ่นสิให้แนมไปซ่องเห็นเป็นตัวเลขโดยตอนนะคะท่านผู้ชม ว่าเป็นปู่ต้นจันร้อยปีศักดิ์สิทธิ์เนาะ ล่มล่มนะคะบรรยากาศฝนกับติตกเอาฝนยังก็ยังบ่ติดหั่น นะคะท่านผู้ชม จุดธูปขอกับปูโอ้ยยศเทียน จุดธูปขอกับปู่ต้นจันก่อนนะคะ เว้ยคันสิให้ก็ให้เด้อเด้อนี่ก็เป็นต้นโพนะคะท่านผู้ชมมามาเกิดอยู่ตามมัน นี่นะคะท่านผู้ชมแนมไปก็ยังสิเห็นเลขหามั่งกลางอยู่นะคะนั่น นี่เป็นคือเลขหานะคะ นี่แอดมินจะมาขออย่างพอเนาะท่านผู้ชมเนาะ เว้ยขอเลขลาวพัฒนาเนี่ยเด้องวดนี้วันที่วันจันทร์ มองไม่ไม่เป็นอย่างสีแดงๆเนี่ยนะคะ วันจันทร์วันที่แปดเด้อปูนที่ให้แดงจึงคืนกันมาหลุด ลองเบิ่งนะคะท่านผู้ชมแค่นี้เฮอปูเพิ่นให้ เอาเอาไฟคือไหม เอาไฟไหมทั้ง งวดที่แล้วเลขอัน อันมาจุดถูกเนาะท่านผู้ชมได้อันเจ็ดแปดมันออกเจ็ดแปดแปดผัดแต้มหนึ่งนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ที่แล้วอันนี้ก็ เออ ป่วย ขอเลขลาวพัฒนาวันจันทร์เด้อแดงจึงครึ่งขึ้นมาโหลดให้ท่านผู้ชมเพิ่นเห็นโหลด แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชม อ่า ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะบางเทื่อก็ บางเทื่อก็ เขานะคะท่านผู้ชมบางเทื่อก็หลุด ก็เป็น อ่า อ่าคือว่าเนาะท่านผู้ชมความสุขทางใจเนาะนะคะ เพิ่นกำลังสียางเพิ่นกำลังออกมานะคะเป็นแดงๆ เลขทูบก็ เออเลขเจ็ดเอียงมางามเลยมาที่นี่ ศูนย์มาแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขอะเลขทูบเนาะ นี่นะคะคุณผู้ชมเห็นตัวใดกะ ต้องเห็นมันเป็นเลขเจ็ดนะคะเห็นคือกันบ่นั่งที่นี่สิต้องมาสิแป้งใส่เหมือนกันนะ มื้อนี้เดินทางมาคนเดียวนะคะท่านผู้ชม ก็รุ่นต่อเลขถูกด้วยแหนสองตา เราคือเห็นมันเจ็ดหาคือเก่า ขึ้นมาเด้อปูแดงจึงคืนขึ้นมาโหลด มันว่ามาเอาผู้เดียวเงียบๆก็ได้นะคะ นี่ก็เลขหานะ เลขหานะคะท่านผู้ชม เจ็ดหาเอาเจ็ดหาคือเก่าบ่ เบิ่งคักๆกันเด้อนะ ไปรูปนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าแป้งมันนั่น แดงจึงครึ่งขึ้นมาโลดเด้อโอ้ย นี่ยังมันแดงๆค่ะรูปมังไงกันนะท่านผู้ชมนะคะ รูปขึ้นเด้อโอ้ย แต่ว่าเห็นนั่นเลขตัวเก่านะคะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขเห็นตัวเลขเจ็ดนะ เขาว่าเมืองไกลๆนะคะท่านผู้ชมเฮากะ นี่แต่เลขหาเนาะเต็มโอ้อยู่ในถูกก็ขึ้นหาหาตัวนี้ นะคะท่านผู้ชม บางเทื่อเห็นอยู่กิ่งงาใหม่นี่ก็หา นี่มองนี้นะคะ เลขถูกเด้อนะคะท่านผู้ชมก็มาตรงกันคักแท้บาดนี้ สะเดละมันกันนะ เลขทูบศูนย์ห้าห้า เอ้ยเลขเบิ้ลนะคะท่านผู้ชมงวดนี้คือเป็นจังสี่ มันเลขอยู่ในนี่ก็ชัดชัดยับกล้องเข้ามามาเบิ่งในเลขห้าสาม นี่นะคะ ท่านผู้ชมมันเห็นคือกันบ่นะคะท่านผู้ชมมันก็เป็นศูนย์ ศูนย์สาม นะ แนวทางหวยลาวพัฒนามือนี้นะคะอยู่ในนั้นก็เป็นห้าสามศูนย์สามนะคะอ่ะพิจารณาเบิ่งก็ก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะอันนี้ก็เลขถูกปูได้ศูนย์ห้าห้าเหยียบไว้ให้เด้อปูเด้อ บ่ได้มาขอโดนแล้วนะคะเลขลาวพัฒนาเด้อปูอ่ะนะคะทิ้งท้ายนี้ค่ะ เอฟ ซี เข้ามารับชมก็ขอเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภเฮงๆปังๆรวยๆเด้อนะคะ สวัสดีค่ะ